จะทำยังไงให้ลูกเกิดมาผมดกดำสวย แม่ท้องเสริมสุขภาพผมให้ลูกในท้องได้ตั้งแต่ตอนนี้ มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อยากให้ลูกเกิดมาผมสวย ดกดำสนิท แม่ท้องต้องกินอะไร นอกจากพันธุกรรมที่ส่งไปยังลูกในท้องแล้ว ยังมีอาหารที่คุณแม่กินตอนท้อง เสริมให้ลูกเกิดมาผมดกดำด้วยนะ มาดูกันค่ะ 1. ผักใบเขียว ผักใบเขียวจะช่วยเสริมให้ร่างกายทั้งแม่และลูกผลิตไขมันที่ใช้บำรุงผม ซึ่งยิ่งเสริมให้ลูกเกิดมามีสุขภาพผมที่ดีอีกด้วยค่ะ เช่น ผักคะน้า ผักขม บรอกโคลี และผักบุ้งค่ะ 2. ไข่ไก่ แม่ท้องที่ชอบเมนูไข่ รีบมาฟังกันเลยค่ะ เพราะไข่ไก่มีโปรตีน วิตามิน A วิตามิน B12 สังกะสี และไบโอติน เป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงผมให้ดกดำ และบำรุงสมองให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีด้วยค่ะ 3. งาดำ งาดำก็ต้องคู่กับผมที่ดกดำแน่นอนค่ะ เพราะในงาอุดมไปด้วยวิตามิน B และแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยบำรุงผมลูกให้ดกดำและเงางาม อีกทั้งช่วยให้คุณแม่นอนหลับได้สบายมากขึ้นค่ะ 4. น้ำอัญชัน ในน้ำอัญชันนอกจากเสริมสุขภาพดีให้กับคนท้องแล้ว ยังมีสารแอนโทไซยานิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปบำรุงเส้นผมให้กับคุณแม่และลูกในท้องค่ะ 5. มันหวานญี่ปุ่น อยากให้ลูกผมดำสวยเหมือนคนญี่ปุ่น ต้องมาลองกินมันหวานญี่ปุ่นกันดูค่ะ เพราะมีวิตามิน A E และ C ช่วยบำรุงหนังศีรษะ และเบต้าแคโรทีน ช่วยให้ผมขึ้นไว และดกดำเงางามอีกด้วยค่ะ 6. เนื้อปลา ปลาทะเลที่แนะนำแม่ท้อง เช่น ปลาแซลมอน ปลากระพง ปลาซาดีน มีโอเมก้า 3 และไขมันดี ช่วยบำรุงหนังศีรษะ รากผมให้แข็งแรง และเสริมให้เส้นผมมีสุขภาพที่ดีเช่นกันค่ะ และข้อสุดท้าย 7. ทุเรียน คุณแม่สายทุเรียนมาฟังข่าวดีเลยค่ะ ในทุเรียนมีกำมะถันและซัลเฟอร์สูง กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ซึ่งทำให้เส้นผมเติบโตได้ไวค่ะ สุขภาพผมของลูกที่นอกจากได้จากพันธุกรรมแล้ว อาหารที่คุณแม่กินระหว่างท้องก็ช่วยเสริมให้ลูกมีผมดกดำได้ค่ะ กินแล้วสุขภาพดี กินแล้วผมลูกเงางาม แม่ท้องไม่ควรพลาดเลยนะคะ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย